สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บนะคะเพจโตโยต้าขายดีเซลกุ๊บกิ๊บค่ะวันนี้นะคะกุ๊บกิ๊บเตรียมเอกสารนะคะไปส่งมอบลูกค้าคนพิเศษของกุ๊บกิ๊บอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะกิ๊บส่งมอบเป็นคุณพ่อสุนทรค่ะกระบะ Revo ตอนเดียว Z Edition นะคะอยู่ที่วัดวงของจังหวัดอยุธยาบ้านเราค่ะรถอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็น Revo Z Edition นะคะกระบะตอนเดียวสีขาวค่ะราคาตัวรถ 577,000 บาทนะคะป้ายแดงอย่างนี้เรียบร้อยแบบนี้นะคะกับของแถม ครบจบทุกอย่างนะคะประกันภัยชั้นหนึ่งพรบจดทะเบียนนะคะติดฟิล์มเซรามิกนะคะปลายท่อนะคะกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะคิ้วกันศาสตร์ค่ะผ้าคลุมรถโอ้ยโทรศัพท์มาลูกค้าโทรตามแล้วค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะกิ๊บไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าบ้านคุณพ่อสุนทรกันนะคะตามมาค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะกุ๊บกิ๊บยังไม่ได้ตอบ inbox ไปนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแนะนำนะคะถ้าให้เร็วโทรมานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะกุ๊บกิ๊บก็อยู่หน้าบ้านลูกค้าของกุ๊บกิ๊บนะคะก็คือคุณพ่อสุนทรค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอู่นะคะอู่ซ่อมรถตุกๆนะคะก็คือจะเป็นอู่ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็จะมีรถตุกๆนะคะมากมายเลยค่ะอยู่ในอู่นะคะมาจากกรุงเทพนะคะต่างจังหวัดนะคะก็ต้องมาที่นี่นะคะที่จังหวัดอยุธยานะคะเป็นอู่ซ่อมรถนะคะอู่สุทนการช่างนะคะก็คือใหญ่ที่สุดนะคะจะมีป้ายอยู่ด้านนู้นนะคะใหญ่ที่สุดของอยุธยากุ๊บกิ๊บพาทัวร์ก่อนระหว่างรอคุณพ่อสุทนนะคะอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆมารับรถค่ะ ด้านนี้นะคะ คุณพ่อคะหนูขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะนี่คุณพ่อนะคะ โอเคคุณลูกค้านะคะให้มาเลือก 10:30 ค่ะกิ๊บมาก่อนเลยค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศรถตุ๊กนะคะที่เอามาทำนะคะรถตุ๊กนะคะที่วิ่งนะคะอนุสาวรีย์นะคะกรุงเทพนะคะเยาวราชนะคะมีทุกรุ่นแล้วก็รถโบราณนะคะรถเก่าอะค่ะมีหมดเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะกิ๊บเห็นนะคะมีรถโบราณอยู่คันหนึ่งสีเขียวคันนี้ วันที่กิ๊บรับจองนะคะคุณพ่อบอกว่าได้มานะคะ หลักล้าน ราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่กล้าพูดถึงค่ะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะก็จะเป็นคันนี้นะคะระหว่างรอลูกค้าพาชมก่อนค่ะพาชมรถนะคะอันนี้เลยค่ะเป็นรถโบราณนะคะรถเก่านะคะของลูกค้านะคะ สวยงามมาก กิ๊บเรียกไม่ถูกอะแต่ที่ดูพอเห็นปุ๊บสะดุดตาปั๊บเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวกิ๊บไปเตรียมเอกสารเตรียมรอคุณพ่อสุทนนะคะแต่งตัวหล่อๆ มารับรถกันก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะกุ๊บกิ๊บก็อยู่กับน้องแนนนะคะ
จ้า
เป็นลูกสาวของคุณพ่อสุทนนะคะ เรียบร้อยด้านนี้แล้วค่ะยินดีต้อนรับน้องแนนนะคะ
จ้าสวัสดี
พี่สวัสดีน้องแนนอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอกสารส่งมอบเราเคลียร์กันเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็รถกระบะตอนเดียวนะคะ สีขาวสวยงามก็อยู่ด้านหลังของกุ๊บกิ๊บกับน้องแนนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกน้องแนนนะคะ ลูกสาวนะคะ
จ้า
ว่า ซื้อรถกับพี่กุ๊บกิ๊บเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องแนนเป็นยังไงบ้างคะ เราได้โปรโมชั่นยังไงคะคันนี้
ได้โปรโมชั่นดาวฟรีจ้ะ0%แต่แล้วทีนี้
เป็น SMS ใช่ไหม
ชายเป็น SMS ส่งมาทางข้อความจ้ะ แล้วทีนี้ก็เลย อยาก ไม่ไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากดาวใช่ค่ะอยากใช้เงินดาว
ไม่อยากดาวน์ 0% ลูกค้ามีเงินดาวน์นะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงคะข้อเสนอที่พี่กิฟเสนอให้ดอก
ค่ะ
เบี้ยเป็นไงบ้างเอ่ย
ดอกเบี้ยถูกค่ะ จ้ะ
คุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ
รายการของแถมที่คุณพ่อได้รับเป็นยังไงบ้างคะ
จัดเต็มเลยค่ะ
จัดเต็มนะคะ แล้วก็
<laughs>
รถนะคะ มีพร้อมส่งมอบรวดเร็วทันใจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากได้สีไหนนะคะ ไม่มีค่ะสีนั้น <laughs> มีสีขาวนะคะ
<laughs> มีสีขาว
ลูกค้าอยากได้สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ว่าไม่มีให้ค่ะ มีสีขาวแต่ก็ถูกใจอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ อย่างของเคสน้องแนนนะคะ ได้ SMS นะคะ ดาว 0% สามารถดาวได้เลย
ค่ะ
ก็คือดาวได้แต่ลูกค้าไม่ดาวลูกค้าไม่เอานะคะต้องการใช้เงินดาวนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะได้ดอกเบี้ยที่พิเศษนะคะพี่กุ๊บกิ๊บก็วันนี้ขออวยพรน้องแนนนะคะคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ
ที่ถูกค่ะ จ้า โอเค
คันนี้นะคะ เลือกกุ๊บกิ๊บดูแลนะคะ ให้โอกาสหนูขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วพ่อนะ
จ้า
ขอบคุณน้องแนนอีกครั้งนะคะ
จ้า
บ้านนี้ซื้อทีเดียว2คันนะคะ เดือนหน้านะคะ จะเป็น Toyota Fortuner Legender นะคะ สัมภาษณ์น้องแนนคนเดิมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถโตโยต้าทุกรุ่นให้กุ๊บกิ๊บดูแลคุณนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับที่นี่นะคะเป็นอู่นะคะ สุทนการช่างนะคะ คุณพ่อนะคะเขาจะดูแลเรื่องรถตุกนะคะ ก็คือรับทำรถตุกใช่ไหมน้องแนน
ใช่ค่ะ
ให้เจ้าของพูดเองดีกว่าทำเกี่ยวกับอะไรน้องแนน
อ่าต่อรถสามล้อจ้ะ
เนาะ สามล้อรถตุกวิ่งในกรุงเทพ
สามล้อรถ ใช่ค่ะวิ่งทั่ว
ทั่วเลย
ทุกจังหวัด
อ๋อทุกจังหวัดต้องมาที่นี่นะคะ
จ้า
อ๋ออู่ใหญ่โตมากนะคะอย่างที่บอกอยุธยาบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ที่วัดวงคองนะคะ แล้วก็หรือ search ว่าอู่สุทนการช่างก็ได้นะคะเดี๋ยวกิ๊บฝากลิงก์นะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เป็นเบอร์โทรนะคะติดต่องานได้ที่นี่ได้เลยนะคะกิ๊บแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ
เป็นเบอร์โทรได้ค่ะ
ใช่สนใจมาต่อได้เลยคุณพ่อคุณแม่ใจดีค่ะน้องแนนก็ใจดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ใจดีมากให้พี่กุ๊บกิ๊บได้ดูแลนะคะสำหรับลูกค้ากุ๊บกิ๊บทุกท่านนะคะ สนใจรถโตโยต้าทุกรุ่นนะคะ ให้กุ๊บกิ๊บดูแลคุณเถอะค่ะ โทรเบอร์พี่กิ๊บเบอร์เดิมนะคะ 090-9859807 ค่ะ ID Line นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะ ส่งมอบกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ส่งความสุขนะคะ
จ้า ค่ะ
ขอบพระคุณน้องแนนนะคะ คุณแม่คุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พ่อบ๊ายบายกล้องหนูหน่อยโน่น
บ๊ายบาย
กล้องหน่อย แม่หน่อยโอเค น้องนายบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านด้วยกันค่ะ
วันนี้วันดีหรือเปล่าพ่อ
โอเค
ใช่วันนี้วันดี
ดูใน
ที่เขาบอกว่าวันที่2เดือน2 22
2 เดือน 2
ใช่